ผม Akangee ครับ วิธีครับตรวจสอบรถครับ ป้องกันรถไฟไหม้ครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชี้แจงก่อนนะครับ ในกรณีครับที่เราครับเกิดอุบัติเหตุครับ รถไฟไหม้ขึ้นมาครับ จะมีครับประกันประเภทหนึ่งประเภทสองพิเศษครับ แล้วก็ประเภทสองครับที่คุ้มครองในส่วนของรถไฟไหม้ครับ โดยเวลาเราตรวจสอบครับ สภาพรถของเราครับ จุดสำคัญครับมีสองจุดด้วยกันครับ จุดข้อแรกก็คือครับตรวจดูน้ำมันหล่อเย็นครับว่าเครื่องเย็นของเราครับมันขาดหรือเปล่าครับ หรือว่าสายไฟครับขาดหรือเปล่าครับ เพราะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดกระแสไฟครับ แล้วก็เกิดทำให้เกิดรถไฟไหม้ได้ครับ ส่วนจุดที่สองครับแน่นอนครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับลองตรวจสอบดูครับว่าแบตบวมหรือเปล่าครับ หรือแม้แต่ว่ามันไม่แน่นครับ มันเคลื่อนครับแบตมันหลวมแบบนี้ครับ ก็มีโอกาสครับที่จะทำให้ครับรถของเราครับ เกิดไฟไหม้ขึ้นมาครับ ถ้าเกิดเห็นครับว่าดูแล้วมีอันตรายครับ สายมันหุ้มสายมันขาดแบบนี้ครับ เปลี่ยนใหม่เป็นดีที่สุดครับ ในส่วนของคนที่เขาติดแก๊สครับ แน่นอนครับว่าต้องตรวจเช็คครับรอยซึมไอ้รอยแก๊สครับ เป็นประจำสม่ำเสมอครับ ถ้าทางที่ดีครับ ถ้าเราไม่ไปดัดแปลงสภาพรถเป็นดีที่สุดครับ และถ้าคนที่ติดแก๊สครับ ควรจะเหลือน้ำมันเอาไว้ครับสักหนึ่งส่วนสี่ครับ เพื่อให้ครับน้ำมันหล่อเย็นครับ เข้าไปเลี้ยงรถของเราไว้ครับ จะได้ครับ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุไฟไหม้ครับ สุดท้ายแล้วครับ ก็เปลี่ยนหัวเทียนครับ ทุกๆครับ สี่หมื่น กิโลครับ โดยเฉพาะหัวเทียนเนี่ยครับ เป็นตัวที่ทำให้เกิดประกายไฟครับ อันตรายมากๆครับ มีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahahengภาษาอังกฤษครับ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ